I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่วงกิจกรรมนะครับ ครั้งที่1นะวงล้อนะครับผมนะจุกลู่ก็โอเคนะครับ กติกานะครับ ฟังเลยนะ ฟังก่อนนะครับ กติกาก็คือ 1 กดไลค์คลิปนี้นะครับ2คอมเมนต์ทายเลข1ถึงเลข9มานะทุกคนนะเลขอะไรก็ได้นะ1ถึง9นะครับทายคนละ1เลขเท่านั้นนะตามด้วยชื่อเล่นนะครับ ประกาศผลในคลิปตัดไปนะครับ ทุกคนนะก็จะใช้คลิปนี้เป็นคลิปประกาศผลนะครับ เพื่อความโปร่งใสนะทุกคนนะโอเคไหม1 2 3 4 5อ้าวหมุนนะครับผมประกาศผลเลยตอนนี้อยู่ในช่วงคลิปตัดไปแล้วนะไปก็ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่หมุนผมก็จะตัดออกที่หมุนออกไปนะครับแล้วก็คลิปเต็มอันนี้ผมก็จะไปลงในคลิปตัดไปนะครับ เพื่อความโปร่งใสจุกลูกวัยรุ่นบ๊ายบาย